เรามาบุกป่าหาล่าเงินยูโรกัน ไปทางไหนเราจะมีสองทาง เอาละเด้อ เอาละเด้อ เราก็ลุยไป หาทางออกมาเจอหรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะ เราก็จะไป ลูกประมาณนี้ ลูกมันไม่ใหญ่ ถังก็ต้องเป็นถังสีแดงนะ ไม่งั้นหลง หาถังไม่เจอ วันนี้มาเจอป่าใหญ่มาก ใหญ่มาก แต่ก็กลุ่มคนไทยเขามาเก็บไปหมดแล้ว นี่นะคะ ป่า ตอนเช้าฝนตก ตอนนี้ก็ร้อนแต่ไม่มีแดด ชีวิตต้องสู้เมื่ออยู่ฟินแลนด์ ป่าก็ใหญ่ เดินก็ตั้งไกล บลูเบอร์รี่อะเยอะแยะ มีแต่ต้น ลูกก็เล็ก ปีเนี้ยลูกเล็กมาก ดู แต่ก็ต้องเอาเพราะเดินมาไกลแล้ว ดู ปีนี้ใครมา บอกเลยว่าครวญครางแน่ๆ ดู ลูกมันเล็ก ลูกมันไม่ใหญ่ อันนี้เก็บที่เขาเหลือนะเนี่ย คนมาเต็ม ขับรถมาก็ตั้งไกล มาแล้วก็ต้องเอา นะคะ ทำความสะอาดก็จะประมาณนี้ กว่าจะได้เงินแต่ละบาทนะคะ ไปเก็บก็ยาก มานั่งทำความสะอาดอีก กว่าจะทำความสะอาดเสร็จ นี่นะคะ ความรกก็จะประมาณนี้ค่ะ อ่ะ เราก็มารองกระดาษ รองกระดาษกับกล่องนี่นะคะ เราก็จะต้องมารองกระดาษปิดรูกล่องให้ได้ก่อน ค่ะ รองกระดาษโอเค สวยมาก ก็สวย อันนี้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย 2 ขีด โอเค นี่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้จัดใส่กล่อง นี่นะ อันไหนไม่ดีเราก็เก็บทิ้งอย่างนี้ ทำจนสะอาดเอี่ยม อันนี้ที่เราเอาออกมาจากป่า แต่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็จะอยู่รูปร่างแบบนี้ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ ทั้งติดกิ่งติดก้านก็จะประมาณนี้ อันนี้เรียบร้อย ก็จะสะอาดแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อย อันนี้ยังไม่ได้ชั่ง อันนี้ชั่งแล้ว ชั่งแล้วนะคะ ชั่งแล้ว 5 กิโล กล่องละ 5 กิโล